คนจะชอบคิดว่าอาหารจีนเนี่ยคืออาจจะต้องเป็นอาหารเหลาเลย หรือไม่อีกทีก็ไปแนวแบบร้านข้าวต้มเลย แต่จริงๆแล้วอาหารจีนก็จะมีอาหารที่สามารถกินได้ทุกวันเป็นอาหารออกแนว comfort food นะครับอาหาร comfort food ของเรานะครับจะเป็นอาหารสไตล์ที่กินง่ายๆ กินได้ไม่เบื่อ กินได้ทุกเพศทุกวัย เช่น ผัดไชโป๊หรือว่าเป็นพวกผัดหนำเลียบถ้าจะเป็นอาหารไทยก็จะเป็นพวกผัดกะเพราข้าวหมูแดงข้าวมันไก่อะไรเป็น comfort food ซึ่ง comfort food ของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน ผมบอยกฤษพลพลาผลนะครับ เป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของร้านคนชงคนปรุงครับ ที่มาของชื่อร้านเอาง่ายๆเลยคือร้านเรามีทั้งเครื่องดื่ม แล้วก็มีอาหารนะครับ พี่ก็คิดออกมาจากง่ายๆว่าการทำน้ำมันคือการชง การทำอาหารมันคือการปรุง ก็เลยออกมาเป็นชื่อคนชงคนปรุงเลยครับ จุดเริ่มต้นของร้านด้วยว่าความที่พี่เป็นครอบครัวไทยจีนเนาะ อาหารที่พี่กินเนี่ยส่วนใหญ่จะหากินได้ยาก ครอบครัวไทยจีนจะมีเทศกาล เช่นตรุษจีน สารทจีน หรือว่าเทศกาลไหว้พระจันทร์เทศกาลต่างๆ พี่จะตั้งตารอกับการที่จะไปรวมญาติ เพราะว่าแต่ละบ้านเนี่ยจะนำอาหารจานเด็ดเอามารวมกันแล้วมานั่งกิน ซึ่งมันหากินไม่ได้บ่อยๆ ต้องมีงานเทศกาลเท่านั้น พี่เลยรู้สึกว่าพี่อยากจะนำเสนออาหารพวกนี้ออกมาให้ลูกค้าได้ลองกินกันนะครับ ที่มาของสูตรร้านเราเริ่มจากการที่เราไปเรียนรู้ไปดูหม่าม้า ไปดูอาอีทำแล้วเอามาดัดแปลงมาต่อยอด เราแปลกใจว่าทำไมคนสมัยก่อนเนี่ยมือเขาเป๊ะมากในทุกๆหม้อเนี่ยที่เขาทำในทุกๆครั้ง ซึ่งไม่ได้ใกล้เคียงกันเลย แต่รสชาติออกมาเหมือนกันตลอดเวลา เราเลยถอดรหัสตรงนี้ออกมา ให้รสชาติออกมาได้ใกล้เคียงเพื่อให้กินง่ายขึ้น และทำให้มีมาตรฐานมากขึ้นด้วย คืออาหาร comfort food เนี่ยมันดูเหมือนง่ายเนาะมันเป็นอาหารทำที่บ้านนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น การคัดเลือกวัตถุดิบก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ยากพอสมควร อย่างเช่นต้มกะหล่ำปลีเห็ดหอมเนี่ยตัวกะหล่ำปลีเนี่ยเราต้องไปคัดมาให้น้ำหนักพอเหมาะ เพราะถ้าบางอันมันแน่นไปเวลาเราตุ๋นน้ำซุปมันจะเข้าไปไม่ถึงข้างใน เนื้อกะหล่ำก็จะไม่กลมกล่อม หรือว่าถ้ามันเบาไปข้างในมันจะโล่งๆทำให้กะหล่ำมันเละเวลาตุ๋นนานๆ ส่วนวัตถุดิบต่างๆของที่ร้านด้วยว่าคุณแม่เนี่ยซื้อมาตั้งแต่สาวๆเขาก็จะรู้จักพวกอาอีอากูอะไรที่เยาวราชเยอะๆเขาก็จะเก็บของที่ดีไว้ให้แม่ คือเหมือนเวลาแม่โทรไปเขาได้ยินเสียงปุ๊บเขารู้เลยว่าเขาต้องเอาอันไหนให้อะไรอย่างเงี้ยครับวัตถุดิบคือเขาจะคัดสรรมาให้อย่างดีเลย เมนูแรกที่อยากจะแนะนำนะครับคือต้มกะหล่ำปีเห็ดหอม เราจะเอาต้มกะหล่ำไปตุ๋นอยู่ในน้ำซุปกระดูกหมูและก็เห็ดหอม เพื่อให้มันเข้าเนื้อ แล้วเราจะเพิ่มรสชาติมันด้วยพริกเหลืองกับมะเขือเทศ เมนูต่อไปคือผัดหนำเลียบหมูสับคนปรุง ตามปกติแล้วหนำเลียบส่วนใหญ่ที่กินตามบ้านนะครับมันจะผัดแห้งๆเนาะตัวนี้มันจะผัดให้ฉ่ำเพราะว่าด้วยว่าที่ร้านเนี่ยไม่มีข้าวต้มด้วย เราก็เลยว่าลองประยุกต์ให้มันออกมาให้มันกินกับข้าวสวยและกินได้ง่ายขึ้น โรยหน้าด้วยหอมแดงพริกมะนาว แล้วก็โรยด้วยกากหมูครับผม เมนูต่อไปหมูสับปลาเค็ม ตัวปลาเค็มเรา เอาปลาเค็มที่ดองสดจากเรือจากเพชรบุรีมานะครับ ซึ่งความพิเศษของมันคือกลิ่นของมันจะไม่แรง ความเค็มจะไม่แรงมาก จะมีความหอมมันอยู่ในตัว ทานคู่กับน้ำจิ้มสูตรพิเศษที่เราทำเราก็จะมีเมนูเด็ดอีกตัวหนึ่งคือเมนูต้มบ๊วยกระเทียมดองหมูสับ ตัวหมูสับเนี่ยเราจะหมักจนหมูสับเนี่ยนุ่มมาก มาปรุงรสกับบ๊วยและกระเทียมดอง ซึ่งต้มบ๊วยของที่นี่มีความพิเศษคือเราทำจากบ๊วยดองจริงๆ ในหลาย ๆ ที่เนี่ยเขาจะใช้เกี่ยมบ๊วย เกี่ยมบ๊วยคือมะนาวดอง ความมะนาวดองเนี่ยคือมันจะเปรี้ยวอย่างเดียวเลย ส่วนของเราจะมีความหวาน เค็ม เปรี้ยว กลมกล่อมอยู่ในตัวครับผม เครื่องดื่ม signature ของร้านนะครับ จะมีตัวแรกนะครับ ชื่อเส้าหลิน เป็นผิวส้มเช้งปั่นกับบ๊วย อันนี้จะรสชาติออกมาเป็นหวานเค็ม รสออกกลมกล่อม จริง ๆ แล้วเราคิดเมนูน้ำออกมาเยอะพอสมควร แต่ตัวนี้รู้สึกว่ามันมีความโดดเด่นเข้ากับร้านมาก มีเรื่องเล่าอันหนึ่งคือก็มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งอะครับเขาขับรถมาจากสระบุรีเลย เพื่อที่จะมาทานอาหารที่ร้าน แล้วก็สักพักหนึ่งมีผู้หญิงจากโต๊ะเนี้ยครับเดินเข้ามาแล้วเขาแบบตาแดงๆน่าจะเหมือนจะร้องไห้แล้วเขาเดินบอกว่าขอบคุณมากเลยที่ทำเมนูต้มกะหล่ำคือเมนูที่เขาชอบมากเลย เพราะว่าอาม่าเขาทำให้กินตั้งแต่เด็กเขาบอกรสชาติเหมือนที่อาม่าเขาทำเลยเห็นแล้วก็ ในบางที comfort food ของเราก็อาจจะตรงกับคนอื่นเหมือนกัน ร้านคนชงคนปรุงตั้งอยู่ปากซอยอินธรรมระ 3 ถนนสุทธิสาร แต่ถ้าคุณลูกค้าไม่สะดวกที่จะมาที่ร้านนะครับ สามารถสั่งผ่านแอปพลิเคชัน Grab ได้เลยนะครับ คือเรามีโปรโมชั่นร่วมกับ Grab ในราคา 359 บาท คุณลูกค้าจะได้ต้มบ๊วยกระเทียมดองหมูสับ แล้วก็หนำเลียบหมูสับคนปรุง พร้อมกับน้ำบ๊วย 3 ขวด แล้วก็มีข้าวสวยอยู่ให้อีก 2 ที่ ซึ่งเซตอาหารเนี้ยครับเป็นเซตอาหาร comfort food ที่เราตั้งใจจัดขึ้นมาเพื่อแบบให้กลับไปทานกับครอบครัวแล้วรู้สึกว่าทานแล้วมีความสุขครับผม